เรื่องย่อละครเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญตอนที่ สาม ออกอากาศวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ในที่สุดไอ้ขวัญ รับบทโดยเพื่อนคณิน ก็ได้แต่งงานกับนางบัว ซึ่งรับบทโดยเดนิส เจลีลชา สมใจอยู่คนเดียว เพราะยังมีอีกหลายคนที่เสียใจกับงานแต่งในครั้งนี้ ทั้งพ่อเทพซึ่งรับบทโดยยูโด ธรรม์ธัช อดีตรักเก่าของนางบัวที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะยอมแพ้ให้กับไอ้ขวัญง่ายๆ หรือจะเป็นสร้อย ซึ่งรับบทโดยผักไผ่ปารีณา ลูกสาวนายอำเภอที่หลงรักไอ้ขวัญมาเนิ่นนาน รวมถึงเจ้าสาวอย่างนางบัวที่แม้จะไม่เต็มใจก็ยอมแต่งแต่โดยดี แต่ก่อนที่เจ้าสาวจะได้เข้าห้องหอก็ดันเกิดเรื่องกับไอ้ขวัญขึ้นจนได้ ติดตามรับชมละครเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม พลัส